ป้าพี่น้องคะยายว่าจะพาเขาป่าหาเห็ดอีกจ้า ป่ะพี่น้องไปเบิ่งเลยค่ะ มีเห็ดบ่ นี่จ้าพี่น้อง นี่นะคะ พี่น้องเห็นบ่นะคะ นี่เห็ดถ่านจ้ะ อยู่หัวไฮ่นะคะพี่น้องคะนะคะ นี่นะคะพี่น้อง นี่ก็อีกอันนึงจ้ะ นี่นะคะพี่น้อง เห็ดถ่าน หาไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ผุนได้อีกอันนึงเนาะพี่น้องเนาะนะคะผุนน่ะเห็นบ่ นี่จ้า นี่อีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ เห็ดถ่านคือกันจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่าน พี่น้องเห็นบ่จ้ะ ไปเบิ่งเลยจ้า ไปเบิ่งเลยจ้า นี่อีกพี่น้องนะคะ นี่ นี่พี่น้องนะคะ นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้า นี่ กำลังงามเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่นะคะ นี่อีกดอกหนึ่งกำลังงามไหมพี่น้อง นะพี่ เนาะพี่น้อง นี่นะคะ อีก จ้ะ กำลังงาม ดอกกำลังพอเก็บ ไปเบิ่งอีกจ้า ไปเบิ่งอีกนะคะ ตรงนี้อีกแล้วพี่น้อง ยายวาดว่าเนาะนะคะ เข้าไปเบิ่งเลยจ้ะ เข้าไปเบิ่งเลยนะคะ อยู่หัวไฮ่พี่น้อง อ๋อ อันนี้เป็นเห็ดหน้าแดงติฮะ เห็ดน้ำหมากติค่ะ นะคะ เห็ดน้ำหมาก อันนี้ก็เห็ดน้ำหมากติค่ะ นี่ อันนี้เห็ดน้ำหมากเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อันนี้เฒ่าแล้ว นี่ อันนี้ก็เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดงค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดแดงเนาะจ้า ไปเบิ่งอีกเลยจ้า ต้องมีอีกแน่นอนนะคะพี่น้อง อยู่หัวไฮ่ เกิดอยู่พี่น้อง เอาเห็ดละโงกมาหว่านนะคะ ผัดได้เห็ดถ่านพี่น้องค่ะ เลาะเบิ่งดูล่ะพี่น้อง ตรงนี้ พี่พี่พี่น้องนะคะ นี่ ค่ะ นี่นะคะ ได้อีกแล้วค่ะ นี่ได้อีกแล้ว เห็ดถ่านจ้ะ เห็ดถ่าน นี่จ้ะ มีอีกแล้วค่ะพี่น้อง ได้อีกแล้วแม่จ้ะ เห็ดถ่านน่าจะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่จ้ะ นี่ ค่ะ เห็ดถ่านเนาะค่ะเนาะ นี่ เห็ดถ่านจ้ะ นี่อีกอันหนึ่งพี่น้องคะ นี่ นี่อันนี้เถาแล้วนะพี่น้องเถาแล้วก็ นะคะนี่อีกค่ะ โอ้ยได้หลายอยู่แล้วล่ะพี่น้องคุณนะคะ พี่น้องเห็นบ่ นะคะ ดอกกำลังงามเอาไปเฮ็ดน้ำพริกติพี่น้องคะนะคะเอาไปอันหนึ่งนะคะนี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง หนึ่งเฮ็ดน้ำพริกนะพี่น้องเนาะนะคะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ ได้หลายอยู่เจ้าล่ะพี่น้องเอ้ยนะคะพอได้แกงอยู่เนาะนะคะ ปกติหมองนี่ยายวาดเอาเห็ดละโงกมาหว่านนะคะ มันผัดว่าเป็นเห็ดละโงกให้ไป ไปเบิ่งอีกจ้า เดินมาเรื่อยๆนะคะ กันในป่ายางด้วยค่ะนี่นะคะ เมื่อวานไว้ตรงป่ายางเนาะนะคะ เมื่อวานนี่ก็ได้ ตรงนี้ล่ะ มันมีอีกว่าเนาะนะนะคะ มันมีอีกบ่ตรงนี้นะคะเมื่อวานนี่ได้ตรงนี้ละหลายหลาย หลายมือ เถาแล้วก็มีนะคะ เถาแล้วก็มี มันนี้บ่มีไปเบิ่งอีกหมองใหม่จ้ะ เข้ามาทางในพี่ไปนะพี่น้อง เข้ามาทางในเลย ทางในให้หลายติ ปีกายนี่ได้เป็นตาพุ่นนะจ้ะ เห็ดหยังนั่น มีเห็ดหยังนั่นนี่นะ มาจ้าค่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำยาลาด ได้หน่อยได้หลาย ได้อีกแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่จ้ะ กำลังดอกงามๆเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เถาแล้วนะคะนี่เถาแล้ว อืม หาก็ได้กินจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะหาก็ได้กินจั่งซี้ล่ะ ปลูกไว้นำหัวไร่หัวนา พู้นนะคะ อันนี้พี่น้องเห็นบ่นะคะดอกบักใหญ่ดิ นั่นเห็นบ่จ้ะ ดอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่นะคะนี่ ดอกบักใหญ่ มีอีกพี่นะคะพี่น้องคะอีกอีกอีกโอ้ย ดอกบักใหญ่ ไปอีกจ้ะไปเบิ่งอีก ดอนเดียวนี่ก็เป็นนั่นละเด้พี่น้องคนนะคะ ดอนเดียวก็ได้หลายแล้ว คนอีกค่ะพี่น้องคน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 เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็งามนี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ดอกนี้ก็กำลังงาม มันเกิดเป็นหมู่ตัวแนวเนี่ยพี่น้องค่ะอีกค่ะ เกิดเป็นหมู่นะคะ เกิดเป็นหมู่อยู่เป็นหมู่นะคะเนาะ นี่อีกค่ะนี่ นี่นะคะ เกิดเป็นหมู่ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังงามๆเนาะพี่น้อง เคลียร์เบิ่งดูพี่น้องนี่บ่ เพิ่นไปเอาตรงนั้นเพิ่นพี่น้องค่ะ นี่อีกค่ะนี่ พี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ นี่นะคะ เห็นบ่ค่ะ นี่อีกเด้อค่ะเด้อ พี่นะคะพี่น้อง สองสามดอกนะคะสองสามดอกเลยเดี๋ยวพี่ให้เบิ่งจ้ะนั่นนะคะ พี่ให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะโอ้หมังนี่แห้งหลายเด้อนะคะพี่พี่พี่นะคะพี่ เตรียมอยู่ค่ะเดี๋ยวหนูเอากระตามาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่นะจ้าพี่ เห็นอีกอะค่ะนี่พี่อีกนะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะนี่สองดอกพอดีนะคะสองดอก นี่ค่ะสองดอกมีแต่ดอกงามๆจ้ะนี่ คุณนะคะ ดอกงามๆเดี๋ยวเขาไปตัดขาเนาะพี่น้อง โอ้ยคุณน่ะอีกอะพี่น้องคะพี่ คุณนะคะ นี่อีกดอกนึงพี่น้อง งามหลายเนาะค่ะ ขาวอะไรขาว หลากๆอันนี้เถาแล้วปล่อยให้มันเป็นเชื้อนะคะเนาะ พี่ค่ะอีกค่ะพี่ ค่ะพี่ ค่ะนี่อีกเนาะค่ะ คุณนะคะ พูดนะอีกอะค่ะพี่น้องคะ อืม บ่ได้มันเกิดเป็นหมู่นะคะเห็ดเห็ดอันทานเนาะค่ะ เกิดเป็นหมู่ดีค่ะค่ะบ่ต้องไปหาไกลเนาะค่ะเนาะ นี่อีกค่ะดอกนึงค่ะพี่นะคะพี่ ค่ะอีกดอกนึงค่ะพี่น้อง ค่ะพูนค่ะพูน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 อีกค่ะพูนพูนพูน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอีกดอกนึงไหมคะ เกิดเป็นหมู่ค่ะ พี่ไหมค่ะอีกค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เพียอีกค่ะเพีย เพียนะคะเพีย อืม มีแต่ดอกงามๆค่ะเนาะมีแต่ดอกงามๆเบิ่งพูดนะคะอีกพี่ พี่นะคะอีก พี่ค่ะ พี่เนาะพี่น้องค่ะนี่นะคะเห็นไหมคะพี่น้องเห็นไหมคะ นี่นะคะ สองดอกพุ่นนะคะพี่น้องค่ะ สองดอกติดต่อกันเลยสามดอกพุ่นนะอีกค่ะ ใส่กระตาก่อนนะพี่น้องนี่นะคะอีกดอกนึงอยู่ทางพี่นะคะ หลายครั้งเนาะพี่น้องเนาะเป็นหมู่ไหมคะ เกิดเป็นหมู่นั่งเอาจุ่มเดียวได้ตั้งหลายดอก ดอกนี้เถาเนาะพี่น้อง ว่าเถาก็กินได้อยู่ค่ะ ตำน้ำพริกไปหนึ่งนะคะเนาะคนอีกค่ะ พี่โอ้ยหลายอยู่เป็นหมู่บักใหญ่เลยค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ หมู่บักใหญ่อยู่แต่ละพี่น้อง มาเมื่อนี้คุ้มค่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะคะพี่อีกนะคะ นี่ค่ะ สองดอกนะคะ สองดอกเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ค่ะอีก อันนี้เทาแล้วนะคะเทาแล้วดำดำแล้วเมื่อวานนี้บ่เห็นเนาะค่ะ นะคะอันนี้ก็บ่เห็นเนาะเมื่อวานนี้บ่เห็นนะคะ ได้เป็นเถาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะกับปล่อยไว้ให้มันเป็นเชื้ออีกค่ะ พูนค่ะพี่น้องอีก นี่อีกค่ะพี่น้องนี่อีกค่ะพี่น้องค่ะนะ นี่นะคะพี่น้อง ดอกนี้ยังได้อยู่นะคะ คุณค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะนี่นะคะ อยู่นี่นะพี่น้องนั่นนะคะนี่ดอกงามๆ คุณค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ สองดอกคุณไหมพี่น้องนะคะสองดอก ติดต่อกันเลยค่ะ มีดอกงาม แล้วก็อีกดอกหนึ่งค่ะ มีอีกดอกหนึ่งมาค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ เพื่อนตัวค่ะเนาะแบบนี้เนาะพี่น้องนะคะพี่อีกดอกหนึ่งนะคะพี่ ค่ะพี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง เพื่อนตัวค่ะเก็บ เกิดเป็นหมู่ไหมค่ะพี่แห้งหลายค่ะพี่น้อง พี่ค่ะแห้งหลายค่ะแห้งหลายดอกค่ะพี่ค่ะ พี่นะพี่น้องนะคะ พี่นะคะ แล้วก็พี่นะคะ อันนี้เน่าค่ะพี่น้อง อันนี้กะ เน่าค่ะ นี่ก็พอได้อยู่เนาะแข็งอยู่นะคะดอกแข็งอยู่ เบิ่งอีกเลยเลยค่ะมีอีกแน่นอน ทานเขาเอิ้นเห็ดทานค่ะพี่น้องเป็นหมู่เป็นหมู่เลยนะคะ เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่เลยมั่งนี่ ข้าวเดียวคุณนะคะพี่น้องค่ะ ข้าวเดียวได้ ได้ตั้งหลายเนาะพี่น้อง เบิ่งอีกค่ะมีอีกแน่นอน หาบ่ทันได้ทั่ว มีหลายเห็ดอยู่ โอ้ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดทานนะคะตรงนี้เอาเห็ดละโงกมาหว่านด้วยค่ะ นี่ค่ะมีอีกค่ะพี่น้องค่ะ เห็นอีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เห็นละนี่ค่ะอีก แล้วก็นี่ค่ะ เพราะอันนี้เน่านะคะเนาะ อันนี้ก็บ่เน่าอันนี้ยังดีๆอยู่นะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ยังดีๆอยู่นะคะ อืม มีอีกค่ะพี่น้อง โอ้ อันนี้ อันนี้เน่าแล้วเนาะค่ะ เน่าแล้ว ดอกนี้บ่ทันได้เน่าค่ะ นะคะ นี่บ่ทันได้เน่าเนาะ ดอกนี้ก็บ่ทันได้เน่าจ้า นี่ สองดอกบ่ค่ะ ติดต่อกันนะคะ นี่ค่ะ นี่บ่ค่ะอีก ดอกนี้งามค่ะค่ะ นะคะ งามคักเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ดอกนี้ก็เน่าแล้วนะคะ ดอกนี้ก็ ก็เน่าแล้วนะคะ ปล่อยให้มันเป็นเชื้อเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกนี้ด้วยค่ะ ดอกนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ดอกนี้งามๆอยู่นะคะ งามๆอยู่นะพี่น้องเนาะนะคะ มาค่ะ อีกดอกนี้ นี่ค่ะ สองดอกพุ่นนะคะ เห็นปะ เห็นนำกันปะคะพี่น้องคะ นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ดอกงามๆค่ะ หลายคักเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ หลายคักจ้ะ เบิ่งอีกนะจ้ะ ตรงนี้เด้อจ้ะ ลืม นี่จ้ะ กายมาได้เนาะพี่น้องนั่นนะคะ นี่นะจ้ะ อันดอกนี้ก็เฒ่าแล้วเนาะจ้ะ หาดอกไม้จ้ะ เบิ่งอีกนะคะพี่น้องคะ ยุงก็หลายเนาะค่ะ นี่จ้ะพี่น้องอีกจ้ะ นี่นะจ้ะ นี่นะจ้ะ คุณนะจ้ะ หลายคักเนาะพี่น้อง ตั้งแต่อันหมู่เดียวนี่ ยายวาดก็ได้เก็บเต็มกะต่าแล้วเนาะจ้ะ อื้อหือ สะออนนำยายวาดบ่จ้ะพี่น้อง หมู่เดียวเด้อจ้ะนี่นะคะ หมู่เดียวนะคะ คุณนะพี่น้องคะ เก็บเต็มกะต่าเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ หมู่เดียวเก็บเต็มกะต่าแล้วเด้อจ้ะ นะคะ หมู่เดียวเก็บเต็มตาแล้ว ไปจ้ะ พาไปเบิ่งอีกเนาะจ้ะ เป็นตาปลูกไว้อยู่เด้อพี่น้องนะคะ พอได้กินอยู่นะคะ นี่นะคะ จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ พอได้กินอยู่ค่ะ